สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะของวันนี้วันที่ ยี่สิบหก นะคะเราก็มาสรุปแนวทางของเมื่อวานกันก่อนนะคะ ฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะจ๊ะพี่น้องจ๋า แอดมินก็ให้เด่นไปที่แปดนะคะสำหรับสายวิ่งตารางกำลังวันของเราก็จะมี ห้า สอง สี่ หนึ่ง นะคะ แนวทางเข้านะคะนอยเฉพาะกิจนะคะ ศูนย์ สาม นะคะก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่างนะคะ สอง สี่ นะคะ เราเจาะไม่เข้าแต่ว่าตารางกำลังวันเรามาเนาะสองแล้วก็สี่นะคะสวยงามนะคะ ส่วนนอยพิเศษนะคะแปด สี่นะคะ แปด สี่ก็มาตัวตรงเนาะมาตัวตรงนะคะแปด สี่นะคะ ส่วนล่างนะคะแปด หกมาตัวตรงมาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะ ส่วนนอยปกตินะคะแปด ศูนย์นะคะก็มาตัวเน้นมาตัวชอบเนาะพี่น้องเนาะ ส่วน นอยปกติล่างนะคะสี่ ห้านะคะแอดมินเจาะไม่เข้าตารางวันของเรามานะคะสี่แล้วก็ห้าสวยงามนะคะพี่น้อง ส่วน วี ไอ พี นะคะหนึ่ง หกนะคะแอดมินเจาะไม่เข้าตารางกำลังวันของเรามาเนาะหนึ่งนะคะ ส่วนหก สามนะคะแอดมินก็เจาะไม่เข้านะคะพี่น้องสรุปแล้วคือเข้ามา สองนอยนะคะนอยพิเศษมาทั้งบนทั้งล่างนะคะ ส่วนนอยปกติเข้าแต่บนนะคะพี่น้องจ๋า ใครได้สูตรนี้ไปก็ดีใจแล้วก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้องด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ก็ก่อนจะไป รับชมของวันนี้เนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะพี่น้องจ๋า ตัวเลขก็เป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเนาะพี่น้องจ๋า ก็สำหรับสายวิ่งของเราวันนี้ก็จะมีศูนย์นะคะสี่ หกนะคะแล้วก็ห้านะคะตารางกำลังวันเนาะส่วนชุดเด่นของแอดมินนะคะแอดมินให้เจ็ดนะคะชอบเจ็ดนะคะ เราก็มารูดเจ็ดกันนะคะก็จะเป็นเจ็ดศูนย์นะคะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามนะคะ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหกนะคะ เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นเจ็ดสองเนาะเจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้านะคะ ก็จะเป็นเจ็ดศูนย์ แล้วก็จะเป็นเจ็ดห้านะคะพี่น้อง สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยด้วยเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า